รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเมอริท พร็อพเพอร์ตี้ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช.และบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลก The Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติกับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของนโยบายต่างประเทศของจีนนั้นจากการประชุมสมัชชาประชาชนของจีนนั้นจะมีบทสรุปยังไงมีเรื่องราวสาระที่สนใจที่ต้องรู้อย่างไรสักครู่กลับไปติดตามกับท่านอาจารย์สมภพครับ
的46支。在谭德赛总干事带领下，世卫组为领导中心的主线。
ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพกันเลยครับเรื่องของการประชุมสภาประชาชนของจีนครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับเรื่องของนโยบายที่สำคัญจากการประชุม
ครับ
สภาประชาชนของจีนมีอะไรที่น่าต้องรู้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับคือสภาประชาชนจีนเนี่ยก็เหมือนสภานิติบัญญัติ นะถ้าเทียบกับของประเทศอื่นๆนะ
เกี่ยวกับเรื่องการออกกฎหมายการบังคับใช้ต่างๆ
ก็คือ ออกกฎหมาย กำหนดกฎระเบียบต่างๆนะครับนโยบายของรัฐบาลปกติแล้วจะประชุมกันตั้งแต่ต้นถึงกลางเดือนมีนา แต่งวดนี้พอมาเจอพิษโควิดเข้าก็เลยเลื่อนมาเป็นปลายเดือนพฤษภาคม
ครับ
นะ ก็เป็นที่จับตามอง
มีนโยบายต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อแน่โอ้โหสำคัญมากนะที่ผมคิดว่าน่าจับตามองนะ
เออ
เพราะว่าการประชุมครั้งนี้มันก็มีหลายๆตัวแปรนะฮะที่น่าสนใจ
ครับ
แต่ว่าอันหนึ่งก็คือเขาไม่ได้กำหนดเป้าของ GDP ในปีนี้
อืม
เพราะว่ามันกำหนดยากมากนะแต่บางคนก็บอกโอ้เนี่ยจีนทำเป็นครั้งแรกอันนี้ไม่จริงนะฮะเพราะว่าเป้า GDP ที่สภาประชาชนไม่เคยกำหนดมาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นู้นนะฮะนะครับตั้งแต่ปี 2000 2001 2002 แถวนี้นะฮะนะก็คือไม่เคยกำหนดมา
อืม
เพราะว่าไอ้เป้า GDP เนี่ยมันถูกส่งขึ้นไปจากคณะทำงานของรัฐบาล
อืม
ที่ มีเป็นกลุ่มงานที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Government Work Report คือทำรายงานของภาครัฐเนี่ย
อืม อืมอืม ให้กับรัฐอืม
เหมือนกับเป็นแผนของสภาพัฒน์คล้ายๆอย่างนั้นนะ
เออเออเออครับครับ
ว่าแต่ละปี GDP คุณต้องโตกี่เปอร์เซ็นต์เป้าเงินเฟ้อคุณเป็นยังไง
อืม
อัตราการว่างงานต่างๆ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็การส่งออกเป็นยังไงทุกอย่างเนี่ยมันจะกำหนดโดยไอ้ government work report นี่นะฮะนะซึ่งหน้าที่ของสภาประชาชนเนี่ยก็มีหน้าที่ endorse
อืม
ว่าสิ่งที่ดำเนินการโดยคณะรัฐมนตรี
อืม
นะครับที่นำโดยนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงเนี่ยที่ดูแลเป็นประธานไอ้งานส่วนนี้อยู่นี่นะฮะเสนอขึ้นไปแล้วเนี่ยจะ
อืม ครับครับ
endorse กันยังไง
อืม
นะครับ เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ นะครับอัตราเงินเฟ้อต้อง อยู่ที่ 3.5% อัตราการว่างงานนะครับจะต้อง
อืม
อยู่ที่ประมาณ 6%
อืม
นะครับครับแล้วก็มีตัวแปรอื่นๆนะครับตัวอย่างเช่นตัวแปรของการจ้างงานใหม่
อืม
ว่าก็บอกว่าเนี่ยในภาคเมือง urban employment จ้างงานภาคเมืองเนี่ย
อืม อืม
ต้องได้อย่างน้อย 9 ล้านคนเหล่านี้เป็นต้น
อืม อืม
นะครับนั่นคือเป้าที่เขากำหนดออกมาเป็นendorse โดยสภาประชาชนนะครับนอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหม่
เออ
สดๆร้อนๆเป็นครั้งแรกในจีนนะฮะ ก็คือเขาทำสิ่งที่เรียกว่า Civil Code
Civil Code
ก็คือไอ้กฎหมายที่เกี่ยวพันกับ
กับประชาชน
ประชาชนนะฮะเช่นกฎหมายแพ่งอะไรพวกนี้
เออเออ เออ
เรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยเป็นครั้งแรกที่จีนมีกฎหมายแบบนี้เป็นประมวล Civil Code นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะ
แสดงว่าเป็นเฉพาะรายเป็น individual เลยดิ
ก็แสดงเห็นว่าต่อไปเนี้ย
เออ
รัฐบาลจีนจะรับรอง
จะถึงหมด
สิทธิส่วนบุคคลของคนจีนเพิ่มมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกเรื่องของอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย
แต่ขณะเดียวกันเป็นระบบตรวจสอบที่แม่นยำด้วย
ที่แม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
รายบุคคลว่ามีทรัพย์สินถือทรัพย์สินอะไรบ้าง
ครับ เท่าไหร่ทั้งหลายนี่นะ
แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อีกไม่จบ
อันนั้นก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็
เออ
สร้างทำให้ประชาคมโลกเห็นว่าจีนเนี่ย
ความชัดเจนโปร่งใส
เป็นสากล มีความเป็นสากลเพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพราะจีนเขาบอกแล้วไงว่าต่อไปนี้เขาจะเปิดตัวเพิ่มมากขึ้น
ครับ เออ
นะครับเปิดหนักกว่าเดิมอีกโดยว่าอย่างยิ่งการเปิดในภาคการเงินภาคอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาก็ยังปิดอยู่เนี่ยนะ
Civil Code ที่ ตัวเล่นสำคัญเลยนะ
ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเป็นไงมันก็เลยเป็นตัวแปรที่นำไปสู่การจับจ้องมองไปทั่วโลก
อืม
แต่งวดนี้เขาก็ตัดการประชุมจาก 11 วันเรื่องมาลงมาเหลือสักอาทิตย์เดียว
ครับ
นะครับเพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่อง social distancing มีอะไรกันอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
แถลงข่าวต่อสื่อเนี่ยซึ่งปกติแล้วจะมีสื่อข่าวผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศเป็นพันๆคน
เออ
ไปทำข่าวเนี่ยงวดนี้ก็คงไปกันน้อยแหละเพราะมันไปไม่ได้ฮะ
ครับ
และข้อสำคัญก็คือไปแล้วเนี่ยพวกที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยเขาก็แถลงข่าวออนไลน์
เออ
แล้วก็ที่แถลงข่าวออนไลน์ที่น่าสนใจมากก็คือที่แถลงโดย ในหวังอี้หวังอี้คือรัฐมนตรี
เออ
ต่างประเทศของจีนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะ
เออเออ เออเออ
ครับแล้วก็เป็นมุขมนตรี
ที่เป็น
เป็น State Councilor ด้วย
เป็นมือตอบโต้สหรัฐ
ใช่ใช่คนนี้เป็นคนที่ผมว่าเป็นนักการเมืองที่มีอนาคตไกลล่ะนะบทบาทของเขาในฐานะเพราะเขาใส่หมวกสองใบ
เออเออ เออ
หนึ่งก็คือเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอีกอันหนึ่งก็เป็น
อืม
State Councilor ก็คือเป็นมนตรีแห่งรัฐนะก็คือเป็นตำแหน่งคล้ายๆเป็นรองนายกอ่ะนะ
อืมอืมของรัฐเลยเออเออ ครับ
ครับมีสองตำแหน่งรวมกันนะ
ครับ
ฉะนั้นเขาแถลงข่าวต่อสื่อเนี่ยยืดยาวมาก แล้วก็แปลเป็น6ภาษา
เออ
นะระหว่างที่แถลงข่าวนะฮะนอกจากพูดภาษาจีนที่หวังอี้พูดแล้วเนี่ยก็ยังแปลเป็นภาษาสเปนเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาอาหรับภาษารัสเซียภาษาญี่ปุ่น
เรียกว่าให้ทั่วโลกเข้าใจ
ครับ
สื่อทั่วโลกสื่อทั้งโลก
ให้ทั่วโลกเนี่ยเข้าใจโดยที่ไม่ต้องไป
ไปแปลอืม
แปลเองนะฮะ ครับผมว่าเรื่องสำคัญนะฮะที่เท่าที่ผมประมวลได้เนี่ยมี
ครับ
10กว่าเรื่อง
ครับ
คำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ย
ครับ ครับ
แต่เรื่องที่สำคัญมากๆแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าทิศทางของนโยบายต่างประเทศของจีนต่อไปนี้คืออะไร
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเขาบอกว่าเขาจะกระชับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นระหว่างจีนและรัสเซีย
เออ
นะครับเพราะจะเห็นเลยว่ารัสเซียก็คือ
ซึ่งอันนี้มีซึ่งอันนี้มันมีมาระยะยาวพอสมควรแล้ว
เรียกว่าเป็นมหามิตรล่ะ ใช่ ครับเขาจะ
มามิ
ร่วมมือกันใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น
เออ
สองก็คือจะร่วมมือใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นระหว่างจีนกับสหภาพยุโรป
เออ
นะครับแต่ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะเขาเล็งเห็นแล้วแหละว่าสหภาพยุโรปเนี่ยมันเป็นจุดหมายปลายทางของ One Belt One Road
เออ
นะไอ้นโยบายไอ้เส้นทางสายไหมใหม่ของเขาเนี่ย
ครับครับ
นะครับแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ย มีความพอฟัดพอเหวี่ยงกับสหรัฐอเมริกา
เออ
นะครับขนาดของ GDP ก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ประชากรมากกว่าด้วย 500 กว่าล้านคนนี่นะฮะอเมริกาก็300
เออ ครับ
กว่าล้านคนใช่ไหมครับ
ครับ
นะฉะนั้นแล้วเขาก็จะบอกเนี่ยยุโรปกับจีนเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งกัน
เออ
นะไม่ใช่เป็น strategic competitor
เออ
แต่ว่าเป็น
เป็น partner
strategic partner
เออ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเสนอคาถาชีวิตสำหรับอาทิตย์นี้คือ เมื่อยิ่งประสบความสำเร็จก็ต้องยิ่งถ่อมตนครับ อันนี้ หลายๆคนนั้นมีปัญหา เพราะว่าเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็เย่อหยิ่ง แล้วก็ยิ่ง เรียกว่า ทำให้คนนั้นไม่ชอบ มีศัตรู มีปัญหากับทุกๆคน คนเรานั้น เขาบอกว่ายิ่งประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องยิ่งถ่อมตนเท่านั้น ผมยกตัวอย่าง เอาง่ายๆอย่างกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย วันนี้ท่านใหญ่โตเหลือเกิน ประเทศจีนนั้นกำลังจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่เวลาท่านพูดจา แสดงตนแสดงตัว ต่อสังคม ต่อหน้าสาธารณะ ท่านเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็น พูดจาอ่อนน้อม ไม่มีลักษณะ ที่จะแสดงอำนาจบารมีใหญ่โตคับฟ้าเหมือนกับความเป็นผู้นำของจีน ทำไม คนจีนถึงต้องการให้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น สามารถที่จะเป็นประธานาธิบดี แบบไม่มีกำหนด ก็เป็นเพราะว่า สิ่งที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นได้กระทำในเรื่องของความสำเร็จ สูงมาก แล้วก็ไม่แสดงตน ไม่แสดงตัว ให้คนเห็น ว่า หยิ่งยโสโอหังพูดจาอะไรใหญ่โตเลย เห็นไหมครับ ตรงนั้นทำให้ ความมั่นคงต่อตำแหน่ง ก็ยิ่งมั่นคงไปเรื่อยๆมั่นคงขนาดนายกรัฐมนตรีอาเบ้ซึ่งมีความใกล้ชิดกับอเมริกานั้นต้องหันมาสร้างความสัมพันธ์กับท่านประธานาธิบดีสีเพราะ มั่นใจในตัวของท่านประธานาธิบดีสีว่าท่านเป็นคนที่ไม่ยโสโอหัง นั่นเอง คนที่ประสบความสำเร็จนั้น ต้องเรียกว่า ยิ่งประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งถ่อมตัวเท่านั้นนั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ฉะนั้นต้องร่วมมือกันนะให้ใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น
แค่คำพูดเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยน mindset ได้คนได้เลยนะ
ครับผมว่าคน
นะ
ประเทศในยุโรปก็เริ่มคิดหนัก
อืม
นะครับเริ่มแม้แต่อังกฤษ
อืม
นะครับซึ่งปกติก็ใกล้ชิดกับอเมริกามากใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันอยู่ซึ่งใกล้ชิดมากก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลก
เออเออ เออ ก็เขาพูดเสมอเป็น closest allies
ใช่ใช่
แต่ขณะเดียวกันอังกฤษก็ต้องมองว่า ผลประโยชน์ของประเทศคืออะไร
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ไหม
Brexit
เออ
แล้วคุณจะไปไหนฮะ
เออ
ถ้าคุณตัดจีนออกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
เออ
นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็ฉะนั้นเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งและเรื่องต่อมานะครับเขาพูดถึงอะไรครับ
เออ เออ เออ
เขายกขึ้นมาเป็นไฮไลท์นะฮะ
เออ
คือความร่วมมือระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือ
โอ้
ก็แสดงให้เห็นว่าเขาให้น้ำหนักแก่เกาหลีเหนือนี่มากเลยนะฮะเพราะอะไรครับเกาหลีเหนือเนี่ยมีความสัมพันธ์
เออ ครับ
นะครับ
มีอินเดียด้วยนะ
ใช่มีอินเดียมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วย
เออ ตอนนี้เห็นว่ามันยังมีปัญหากับอินเดียอยู่เท่านั้นเองที่อินเดียยังไม่ยอม
ใช่ใช่ที่อินเดียยังไม่ยอมนะฮะ
กลัวเสียเปรียบบางเรื่อง
มันก็กลายเป็นอาเซียนบวก5
อืมอืมอ่ะ
นะครับครับแต่ยังไงก็ตามเขาบอกเนี่ย อยากให้สร้างความคืบหน้าของอาเซบ
อืมอืม
นะแต่ว่ายังไงก็ตามต่อให้ไม่มีอาเซบคืบหน้าเนี่ยจีนกับอาเซียนก็ต้องใกล้ชิดกัน
เออ
นะครับและอีกจุดหนึ่งที่เขาพูดถึงนะฮะก็คือจีนกับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น เขาบอกจะต้องมี FTA กันอย่างจริงจัง
เออ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า3ชาตินี้ค้าขายกันเนี่ยรวมกันแล้วนะฮะ600,000
เอาละสิ
กว่าล้านเหรียญ มันพอๆกับที่จีนไปค้าขายกับอเมริกา
เออ
นะฮะแต่ค้าขายแล้วมากกว่าค้าขายกับอาเซียนอีกไอ้3 ชาตินี้นะฮะ
เออ เออ
แล้วคิดดูเดี๋ยวกับ3ชาติเนี่ยเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนเนี่ยลงทุนอย่างมากมายในอาเซียน
เออ
เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกันเลย
ครับ
เรานึกภาพดีครับว่าถ้าเผื่อว่า3ชาตินี้เขารวมตัวกันได้ดีเพิ่มมากขึ้น
แล้วพวกนี้ก็คืออาเซียนบวกสามอยู่แล้ว
ใช่อาเซียนบวก 3อยู่แล้ว
จีนเกาหลีญี่ปุ่นเออ
นะฮะฉะนั้นอาเซียนบวก3นี้น่าจับตามอง
ไม่แปลกเลยเออ
ผมว่าถ้าเผื่อว่าเขาร่วมมือกันได้โดยไม่มีปัญหาความขัดแย้งเรื่องของความมั่นคงนะฮะ
เออ เออ
อาเซียนบวก3เนี่ยจะฟื้นตัวเป็น ภูมิภาคแรกหลังจากโควิด
เออ
หลังจากไอ้โควิด -19 นี่นะฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันกอบกู้ supply chain ได้ง่าย
ครับ
มันค้าขายกันมากอยู่แล้ว
ครับ
มันเดินทางไปมาหาสู่กันผ่านเรื่องการท่องเที่ยวผ่านภาคบริการมากอยู่แล้วนะฮะครับฉะนั้นเขาก็ไฮไลท์พวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วเขายังพูดถึงเลยครับความร่วมมือของจีนกับประชาคมโลกเรื่องสุขอนามัย
ครับ ครับ เออ เวอร์
นะครับ
ตอนนี้เจนเป็นพระเอกไปแล้ว
ครับ
เรื่องสุขอนามัยเร
เรื่องอนามัยเนี่ยื่
อง hygienic standard นี่
เขาบอกเลยว่าเนี่ยระหว่างที่เกิดโควิดระบาดเนี่ย
เออ
เขาส่งความช่วยเหลือเรื่องเวชภัณฑ์หน้ากากอนามัยเครื่องช่วยหายใจทั้งหลายเนี่ย ให้แก่ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย150 กว่าประเทศ
โอ้
และขณะเดียวกันเนี่ย ทำ video conference เนี่ย
เออ
กับประเทศต่างๆเพื่อเอาประสบการณ์จีนไปเพราะจีนเกิดโควิดก่อนใช่ไหมฮะ
ให้ข้อแนะนำ อืม เออเออใช่
อีก170 กว่าประเทศ
เออ
และไม่เพียงนั้นเขายังบอกว่าเขาส่งคณะแพทย์พยาบาล ไปช่วยเหลือประเทศต่างๆเนี่ย24 ประเทศด้วยกัน
โอ้
นะครับฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าไอ้เกมโควิดเนี่ยมันเป็น foreign policy ที่สำคัญ
เออ
นะที่เราจะอาจจะเรียกว่ามันเป็น medical diplomacy ซึ่งจะเป็นการทูตอันใหม่นะซึ่งผมว่าจะมีบทบาทอย่างมากเลยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปและฉะนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าทิศทางของนโยบายต่างประเทศของจีนนั้นตั้งแต่แบบนี้บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย
เออ เออ ครับ
มันไปสู่ทิศทางไหนนะ
นี่เป็นความได้เปรียบสิ่งที่เขาทำไปนะ
ครับ
ได้ใจ
แล้วนอกนี้เขายังพูดถึงเรื่องอะไรครับไฮไลท์อันหนึ่งครับ
เออ เออ
Belt and Road Initiative
เออ
เส้นทางไอ้ One Belt One Road นี่แหละ
เออ ครับ
ว่าเขาจะต้องไฮไลท์ขึ้นมาอย่างจริงจังนะ
เออ
เพื่อทำให้เกิดความร่วมมืออย่างใกล้ชิดมากขึ้นผ่านเรื่อง infrastructure ผ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรทั้งหลายนะฮะครับก็จะเห็นเลยว่าทิศทางของนโยบายต่างประเทศของจีนมันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับครับ อืม
ฉะนั้นประเทศ ในอาเซียนประเทศไทยเราซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่เปิดกว้างเราเป็น
อืม
Open Economy เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอย่างไง
อืม ครับ
นะครับที่จะทำให้เราเองเนี่ย นะครับสามารถได้รับประโยชน์จากทุกฝ่ายแหละที่เข้ามาลงทุนเข้ามาค้าขายเข้ามาประกอบการ ในอาเซียนซึ่งก็รวมทั้งไทยด้วย
ครับ ครับ
ไทยต้องมียุทธศาสตร์ยังไง
อืม
ภายใต้การขยับตัวของมหาอำนาจหมายเลขต้นๆของโลก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือใครก็ตามเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้ลุ่มลึก แล้วก็แปลออกมาเป็นแผนเป็น action plan
อืม
ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราต้องบริหารตัวเราเองยังไง นะเพื่อลดความเสี่ยง
แต่ว่าที่อาจารย์แนะนำนี่ต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม
และเพิ่มความแน่นอน ใช่ใช่ครับครับ
เพราะว่าต้องเรียกว่าเป็นการ proactive อะเชิงรุกที่เราจะต้องรับมือวาง
ใช่
ในกรอบความร่วมมือ
ครับ
กับ จีนอย่างไร
ครับ ครับ ก็ยุทธศาสตร์ว่าด้วยการบริหารการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่เรา
แต่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่อาจจะ ได้เปรียบได้ใจ
ครับ
เป็นมหามิตรของจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ก็ผมว่าเนี่ย
การที่จะสร้างความสัมพันธ์คงไม่ยาก
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ ก็เป็นเรียกว่ามีพรมแดนที่ติดกันว่ากันเถอะ
ปัจจัยความเอื้อมของปัจจัยภูมิศาสตร์นะฮะ
ท่านอาจารย์ครับยังมีสาระสำคัญอีกเยอะจากการประชุมสภาชนจีนนะซึ่งมีปีละครั้ง
ครับ ครับ
ต้องขออนุญาตเวลาหมดจริงต่อสัปดาห์หน้าครับวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับวันนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือบทสรุปจากการประชุมสภาประชาชนจีนซึ่งประชุมกันปีละครั้งแต่เนื้อหาเยอะจริงๆวันนี้เวลาหมดแล้วต่อกันในตอนที่2สัปดาห์หน้านะครับติดตามให้ได้กับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์แล้ววันนี้ผมลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพอย่าลืมดูช่อง 5 กด 1และติดตามย้อนหลังได้ทาง MeritTV ทั้ง Facebook และ YouTube วันนี้ลาไปแล้วครับกับท่านอาจารย์สมภพสวัสดีครับ
ท่ามกลางสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ลุกลามไปทั่วโลก ทำให้ประชาคมโลก ต้องปรับรูปแบบในการดำรงชีวิต เพื่อให้สอดคล้องกับความอยู่รอดปลอดภัยท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังวิกฤตอยู่ พระสงฆ์ จะปรับปรุงรูปแบบการดำรงชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัย ทั้งแก่ตัวเอง และแก่ชาวบ้าน ซึ่งต้องมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลา ในทัศนะของอาตมาภาพ ขอแนะนำวิธี ปฏิบัติตนของพระสงฆ์ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ดังต่อไปนี้ 1. ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้รู้เท่ารู้ทัน แล้ว วางเนื้อวางตัวให้ถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ และปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่รัฐบาลมีออกมา อย่างถูกต้องและอย่างเหมาะสม 2. เว้นระยะห่างทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นการทำวัดสวดมนต์การขบฉัน หรือการบิณฑบาตรวมทั้งการปฏิสัมพันธ์กับพุทธบริษัทญาติโยม ต้อง มีระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยๆ ก็นั่งห่างกันยืนห่างกันสัก2 เมตรตามมาตรการที่ทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขให้คำแนะนำออกมา 3. หากจำเป็นจะต้องปฏิสัมพันธ์ควรจะสวมหน้ากากเพื่อความปลอดภัยอยู่เสมอ เป็นการดูแลตัวเองและดูแลคนที่อยู่ข้างหน้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปพร้อมๆกัน และสี่หากจำเป็นจะต้องไปบิณฑบาต ก็ควรระมัดระวัง ด้วยการสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาที่ออกจาริกภิกขาจารในยามเช้า ประการที่5ขอแนะนำให้ออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลพุทธบริษัทญาติโยม เท่าที่เราจะสามารถทำได้ถ้าทำได้อย่างนี้ตัวพระสงฆ์เอง ก็อยู่รอดปลอดภัย ไปเกี่ยวข้องกับใครๆคนเหล่านั้นก็สวัสดีมีชัยปลอดภัยทั้งตัวเองปลอดภัยทั้งคนอื่น การดูแลตัวเองก็เท่ากับเป็นการดูแลคนอื่นไปพร้อมๆกัน